เน็ตบ้านนี้ไม่เสถียรนะจ๊ะ ลุยทุยมาก สื่อสารอะไรกับใครก็ไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ไม่ปลื้มค่ะเน็ตเล่นไม่ได้ เน็ตก็งั้นงั้น ไวไฟที่บ้านก็งั้นงั้น ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ข่อยบ่มักจ้า ฉันไม่ปลื้มเลยเน็ตเล่นไม่ได้นะ ไม่โอเคเลย แต่ดูอะไรก็ดูไม่ได้กว่าจะเลิกงานไป สามทุ่มที่นี่ ที่บ้านเราก็ห้าทุ่มเที่ยงคืน แต่แชทหาลูกหาหลานหาพี่หาน้องก็ไม่ได้เพราะเขาหลับหมดแล้ว ตอนเช้ามาก็ก็ลูกหลานก็ไปทำงานหมดแล้วไปโรงเรียนหมดแล้ว เซ็งมาก ไม่เป็นปลื้มเลยจ้า เซ็ง